จัดจานอาหารให้กินแล้วสุขภาพดีตามหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิต จัดจานไม่ใช่การเรียงอาหารให้สวยงามเท่านั้นนะครับ เป็นการผสมผสานโภชนาการกับสุขภาพเข้าด้วยกัน ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและเพียงพอ การจัดจานตามหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิตเป็นดังนี้ครับ แบ่งจานออกเป็นส่วนๆเท่าๆกันแบบนี้เลย ผักครึ่งหนึ่งของจาน ด้วยผักหลากหลาย วิตามิน แร่ธาตุที่หลากหลาย โปรตีน1/4ของจาน เลือกโปรตีนจากแหล่งที่หลากหลาย สัตว์ไม่ติดมัน ปลา ถั่ว ไข่ เดชเชิงซ้อน1ใน4ของจาน ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ธัญพืช อาหารที่มาจากธรรมชาติ สด ใหม่ งดรับประทานอาหารแปรรูป ไขมันสูง น้ำตาลสูง โซเดียมสูง น้ำให้เพียงพอ การเผาผลาญและขับของเสีย น้อยวันละ 8 แก้วต่อวันนะครับ ใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ มันมะกอก อะโวคาโด น้ำมันรำข้าว เลี่ยงการใช้น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันทอดซ้ำนะครับ การจัดจานตามเวชศาสตร์วิถีชีวิตแบบว่าแต่ละวันต้องกินอะไรเป็นยังไงบ้าง แบบเป็นรูปภาพต้องติดตามคลิปหน้านะครับ